สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะยินดี้ตอนฮาพ่อแม่พี่น้องเขาสู้ซองนางน้อยสาวลาวไต้พี่น้องเอ้ยโบเห็นกระโดดนาะพี่น้องเนาะเวียก์ล้ายบโบคอยมีเวลาอัพคลิปเป็นไอ้พี่น้องมันมีเวลาสิแบบไปเฮ็ดนั่น,น,นเฮ็ดน,นี่มันนี่พักเวียกก็เลยมาบ้านก็เลยแหมบังอ่อนพี่น้องจื้อได้บ่บังอ่อนแมวเก่าซีวิเทย์พี่น้องเปินมาตาม,มา<บ>้งโมโหกินพี่น้องแต่ว่าเปิดปาสิมาหน้าเปินก็เลยฆ่าเวียกมนก็เลยมากินกับน้องฝาไซนี่จื้อได้บ่พี่น้องเนี่ยดำคืนนึกอขาวขึ้นมาโบเฮนโดนนะเนี่ยังไหนตุ้ยขึ้นบ่ คือว่าอยากซี้หมื่นหมื่นนอเส่องนี่เนาะจะได้ตากลดยดได้ไปองเฮียเฮียอยู่โมอะไรนะพี่เนีะโมหกเอ้ายี่โมหกโดนนี่โอ้พี่น้อกระจบไปเด้นี่พี่น้องเพิ่งจะอยู่โมหกเลยจืดเลยบอกพี่น้องตัวบ้าทายคลิปกินสบายหน้าแต่หลายเดือนก่อนเนาะหาเดือนก่อนเนาะกับบุคคลซีดีมาบ้านบุคคลย็นกันไปได้พี่น้องเลยมีจังหวะมาบ้านก็เลยมาเจอกันนี่เดะพัฒนาไหมกิตติบุญนะแต่อีโต้เนาะบางอ่อนบุระมากินสัมตีโต้เนาะเลยงคนอาการห่อหน่อยพี่น้องคืออะไรใครหอยพี่น้องเอ้หอนเทหนว่า อ้อนอีดีนะพี่น้องเขาอยู่ทั้งลังตรงหน้าเขาก็ด่างเขียวกระง่ามสวงนี่พี่น้องมาซิมตำโพลน้ำแพี่น้องนี่โดนตำโพลเจ้าเสียบเสียบเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ปลาแดกดิบเลยนี่พี่น้องปลาแดกดิบบริเวนปลาแดกปรุงแต่งเป็นปลาแยบในแบบดิบๆเลยนะพี่น้องเสียบสวยพี่น้องเอาไว้เพื่อออกเพราะว่าอากาศฮอตรลาย Hơn vách hơn bé liệu nó. nó. You ừ. à ừ. có một số người nhà mùi Mẹ. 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 ạ Mẹ. Mẹ. Nó mất Mẹ. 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 gì Mẹ. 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 này Mẹ. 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 หาาอ,อา้้เขาอาก็ต้องเกินก็ต้องถอกก็ต้องอยูประมาณสองสาเดือน,น,นก็เสด็จเกี่ยวแล้วโอ้ปีนี้อากาศหอนร้ายไป่นองเอยปากเซ่เราไต่ห้าแห้งหอนพี่นอะหอนเทหอนวาอุณภูมิสามแปดสสเก้าองศานะตงนี่เพืออะไรไข่ยยอยเทมาออกกระตําเพีดเพียอีกแล้วไปเนายือะไรก่อนหมอันซื้อมาไกลได้พป่นองมันก็ประกอบ จนเหี่ยวเวิร์นองฝาบะจนเหี่ยวเป็นแง่มโฟนเด็ใครเนี่ยพี่น้องเอ้ยยง่มโฟนกะว่าไปหยางมาหยางเนาะยง่มแดงกะบะฮู้นขนาดนี้จะแสดงหกมุ้งอลไรไปเนองยังหกู่เนาะ ก็บอกอตำมใส่บอกพริกแห้งพี่งนากพริกแห้งก็บอกพริกกินู้บานเขาเองก็ได้เลยเพียดแฮงกินน้ำไ่น้ำอะพี่นาะคืออะไรใครยนอ่มเบื่อเหือป้าเหือแทวบาง 好變態咯～ โอ้พี่น้องเอ้ยบัวไว้หอดไลยโอ้เรื่อบอกฝ่าใส้ไปสืบแป๊ปซีมากินเนาะกินตำหมูงแหลมันก็ต้องกินแป๊ปซีเนาะพี่น้องน้องไปจังเขาครัเน้องบอกเรื่องแป๊ปซีนี่กินอยู่เซีกับเบอร์เซียก็กินอยู่ไทยโดยเฉพาะแมนยูเซเว่นนี่แซ่บไปดิแป๊ปซีเขาแบบว่ามันสาดีเนาะใส่นั่วอกนี่ล่ะเย็นเย็นแซ่บยิ่งไปยังบ้างเบิร์ดบ้าง Ủa chẳng đấy tụi kia mình đây nó bên là cả tồn này nè Khá này nhưng hoàn thể và Hãy subscribe không bỏ dỡ, ไกไก่ก่อนออไกไเาูซื้อนิอม่เย็นอยู่วะเหแล้วเย็นอยู่วะเ่ไม่ยกก่อหรอไม่ต้องเย็นแบบเพือนาพสนะนะมักนกระสแล้วโอ้ดืมแพืมวานต้องซื้อมาต้องคููกันด้เมนเนาะเดี๋ยวไตกดิ ให้<ไ>ลองจ้ามกินโดนดมนะ,ละ,ละ,ละ มือเาเหยียบมยเมือนุกแว่นอกอลัเวเผ็ดของบาอ่อนเป็นต้นบาอ่อนไปกุชุจีเด้พี่น้องแจ็คเราสิไปน้ำหรือบออ่มากุชุจีมาถอดกินอ่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อไม่ใช่คนงหัวใจของพี่น้องที่มาแต่ตลาดโดนตลาดอืมเขาเปะอืมพี่น้องปไปนั่งฟาเซ่บาซิโบเบิร์เพื่อนมาเกาะเอฟซีอามหลายคนถามหาอยู่เลยเดี๋ยวบุคคอยี่มีเวลาอเซ็ปอันนั้นคลิปตกพี่น้องเอ้ยเบีย่ยงไร้ ได้คนกระทมอยู่ว่ะเฮียยังสองยูทูปเพจแบอมมีค่คลิปโลกเขาว่ะเออกระตอกเขาไปว่ากระเฮ็ดไปตามนี่แหละตามมูตามครูเขาเฮ็ดนี่แลหละเฮาหล่าคนมีเวียงน้องแต่ว่าก็อยากตั้งใจเฮียจีดอกแต่บ้านบอมมีเวลาพี่น้องเอ,อ้ยเฮียเวียงจันทหอดทีดไม่มีเวลาบางก็เลยบางบุคคลสิมีค่คลิปโลงบนันไดเนาะแต่วเอฟซีหลายคนกระหายอยู่เขาส่งมาหาอยู่เพจบอมมส่วนตัว จะว่าซีดื้อมนาแล้วเขาจะว่าเพราะว่าบมมีคลิปลงน้ำขาคนอื่นเขาลงเหมือนหนึ่งสองสามคลิปอันนี้ชิดหนึ่งลงคลิปหน,นึ่งยังบมมีเขาซีดื้อมนาแล้วเขาว่าแต่กระบอเป็นยังเนาะคอยเฮ็ดคอยไปใจเย็นๆเนี่ยาัสใช้บาสิบเบิดเฮ้ยทำแบบโบเบิร์ดเนว่าบเบิร์ดบบเบิร์ด ไปเียสลาไปซื้อแ๊บสีนอ่ำไปน้อจะไปสช้แล้วคอถายเนาเนาะต้องเีหนุ่มเกาะแล้วียเ้เเินซื้อสบนาะต้องเาีหนุ่มเกาะนอ่ไน้อเนาะจะแสีบซะอืมก็จะเปนมเมนีแ แล้วตุ้ยเมื่อนอนหน้าเนาจะตุ้ยเนาะว่าชิยิกอีตุ้ยใช่ไหมเมือนอนหน้าเด้เนาะนอนหน้าให้ตุ้ยบ่จังยินสบายเป็น้องกินอากาศโซนอากาศธรรมชาติทงหน้าน้องดวงพ่อเป็นน้องเออเบาใบเด้อเพี้แหงเนี่ยขาดแป๊บซี่ลืมแหงลืมว่ากันเถโอ้มาขึ้นแป๊บซี่คู่กันนี่มึงเราแสบปัญญาตีย เทิงหอนเทิงเพชรนะเอา,าทุ่นสู <c oughs> มุ่งกับยุโกโลกแล้วสดสดเลยอ่อนแล้วไปบิดมาตีตัวมาอ่อนวันเสาร์มากินคาคัไปเจอเมยบานดมไปใส่เนาะใส่เห็ดเวีย้ยกินกินเรื่อยเมาน้ำซับไป่นองทะเลล่าไปทำเมียก,กัน,นเรื่อยไปหนองเรืยเพชรอ่ะบ๊ว้จะขอโตไปสื่อแบบสี่อยู่ในไปหนองเรื่บ๊ายบาย